สวัสดีครับผมดร.ระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลเราอยู่ในรายการไขรหัสองค์กรคุณธรรมครับ และวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ยงครับสวัสดีครับพี่ยง
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยกรณีตัวอย่างน่าสนใจ หลังจากที่ผมได้ข้อมูลเบื้องต้นมา
ครับ
เป็นองค์กรที่ไม่ธรรมดาจริงๆวันนี้เนี่ยองค์กรที่เราจะมานำเสนอก็จะเป็นบริษัท STARFLEX อยากให้พี่ยงเกริ่นนิดนึงครับว่า STARFLEX มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้าง
บริษัท STARFLEX ก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ บริษัทที่เป็นองค์กรธุรกิจคุณธรรมที่เข้าร่วมโครงการกับพวกเราในปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่พนักงานมีความสุขมาก แล้วคนร่วมงานของเขาเนี่ยก็มี กิจกรรมในการส่งเสริมความดีอยู่หลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะทำให้ พนักงานของเขาแล้วก็ผู้ร่วมงานต่างๆมีความสุข แล้วคนทำงานเองเขาก็ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ทำงานกับบริษัทที่นี่ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆมากมายซึ่งสามารถที่จะเป็นนวัตกรรมของการของการก็เรียกว่านววัตกรรมของการทำงานกันแล้วกันนะครับ
อืม
แล้วก็เหมาะสำหรับ บริษัทหรือหน่วยงานต่างๆที่จะเอาไปปรับใช้ในองค์กรของตัวเองได้หลากหลาย แต่อยากให้ไปชม
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจพอพูดถึงนวัตกรรมคุณธรรมความสุขมากันพร้อมกันสามตัวได้ยังไง
ฮะ ใช่เลยฮะ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมเองก็ได้รับเกียรติจาก ทีมงานของ STARFLEX มาหลายท่านเลยนะครับที่จะมาให้เราสัมภาษณ์และจะมาเล่าเรื่องของกิจกรรมโครงการดีๆที่เขาทำรวมไปถึงมีได้โอกาสสัมภาษณ์บุคคลต้นแบบด้วย
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวติดตามรับชมเลยครับ วันนี้ผมอยู่กับองค์กรบริษัท STARFLEX นี่เองนะครับสวัสดีครับคุณพิเชษพงศ์ครับสวัสดีครับคุณอารยา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ทั้งสองท่านนั่นคือเป็นพนักงานบริษัท
ครับผม
คุณพิเชษพงศ์ทำงานอยู่ในส่วนไหนฮะ
ส่วนของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ครับ
คุณอารยา
ส่วนของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง STARFLEX ทำอะไรบ้างครับ
ครับ องค์กรของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ทำเรื่องของ flexible packaging ก็คือบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อน
ฮะ
ซองน้ำยาเป็นผลิตภัณฑ์ซองน้ำยาต่างๆในท้องตลาด มีทั้ง food แล้วก็ non-food ครับ เป็นโรงงานผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อนครับผม
โรงงานอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อครับ สมุทรปราการ
พนักงานสักกี่คน
ตอนนี้อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าคนครับผม
เห็นทราบมาว่ามีโครงการดีๆเยอะแยะเลยที่ทำพอจะแชร์ให้ทราบได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็อยากจะเห็นว่าเออพนักงานเราเนี่ยมีความสุขในการทำงาน มีรอยยิ้มในการทำงาน มีส่วนร่วมด้วย ก็เลย อยากจะพลิกชีวิตเขาให้คิดบวก มีความสุขในการทำงาน แล้วก็สื่อความสุขเนี่ยไปสู่สังคมด้วย ให้มีความสุขจริงๆ นั่นคือจุดเปลี่ยนของการทำกิจกรรมต่างๆออกมาครับ
แล้วทำไมเราถึงต้องเลือกที่จะต้องช่วยเขาพลิกชีวิตบวกอะ
ครับ เพราะว่ามันเป็นความห่วงใยครับ เราเห็นเขาทุกวันฝ่าย เอช อาร์ เนี่ยต้องดูแลน้องๆเขา ทั้งทุกมิติเลยนะครับ ก็ คิดว่าทำยังไงก็ได้ ถ้าเขามีความสุขแล้วเราเชื่อว่า productivity ที่จะออกมาเนี่ยมันจะดีออกมาด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ส่งมอบมันก็จะดีสู่สังคมนั่นเองครับ ก็เลยคิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยเขา เริ่มต้นกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เกิดจาก การระดมสมอง การมีส่วนร่วมของพนักงานประชุมร่วมกันนะครับ หาแนวคิดวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความ สุขและกิจกรรมต่างๆออกมา เพราะมันคิดออกมาเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความพอเพียง คุณธรรมความสุข
อืม
มีวินัย ทุกส่วนเป็นองค์ประกอบของการทำงานหมดเลย นั่นก็เลยสิ่งที่เราต้องคิดกิจกรรมออกมาครับ
ความยากของเราคืออะไรครับตอนแรก
ความยากของเราก็คือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะ ที่เราจะต้องส่งต่อในเรื่องของนโยบายที่ทางผู้บริหารส่งมอบมาให้อะค่ะ
ครับ
ความยากเรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้กับพนักงานเนี่ยได้มีส่วนร่วม หรือว่าจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้รับ ประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีความสุขในการที่เขาทำกับกิจกรรมที่เราส่งมอบไปให้ค่ะ เราพยายามที่จะให้เขาเห็นถึงประโยชน์ที่เขาได้รับ อย่างเช่นว่าเราอาจจะ จัดในเรื่องของความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้น ในเรื่องของสิ่งที่เขาสามารถที่จะเอาไปทำในสิ่งที่ต่อยอดในอนาคตของเขาได้นะคะให้เขามองมองเห็นในรูปของความเป็นจริงแบบนั้น
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีหลักๆก็จะมีเรื่องของ reuse น้ำแอร์ take care สวนผักของเรา ก็คือเดินผ่านโรงงานของเราซึ่งมีแอร์คอยล์ร้อนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มีน้ำทิ้งจากคอยล์ร้อนตลอดเลย
ฮะ
เยอะด้วยประมาณ สามสิบ กว่าตัวเกือบ สี่สิบ ตัว ก็เลยนึกว่าเอ๊ะทำยังไงไม่ให้น้ำทิ้งที่คอนกรีตแล้วก็เป็นตะไคร่ทำงานให้เกิดประโยชน์ก็เลยลองดูว่าแนวแอร์เนี่ยมันตรงกันหมดเลย
ครับ
ก็เลยลองต่อท่อดู คิดโครงการนี้ร่วมกับน้องๆในทีม
ครับ
ต่อท่อดูเอาน้ำแอร์ที่ใสๆเย็นๆเนี่ยลองดูซิว่าจะเก็บได้เท่าไหร่
ถ้าเรามีแอร์ที่บ้านใช่ไหมครับน้ำที่ออกมาจากข้างนอกเนาะที่หยดหยดลง
ค่ะ ค่ะ
ใช่น้ำทิ้งครับ
มาแล้วเราปล่อยทิ้งไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ทางนี้ก็เอาน้ำที่ปล่อยทิ้งนี่แหละ
ครับ
จากแอร์ทุกตัว
ครับผม
ต่อท่อ มารวมกัน
มารวมกัน
ได้วันหนึ่ง
แปดร้อย ลิตรต่อวัน
แปดร้อยลิตรต่อวันแล้วเราไปทำอะไรครับแปดร้อยลิตร
ตอนแรกเอาเป็นเป็นถังเล็กๆด้วยซ้ำไปครับ มันไม่พอไม่น่าเชื่อว่าจะเยอะ
อ๋อ
เราก็เอาน้ำเนี่ย ไปดูแลคิดว่าเราจะไปทำต่อยอดได้ก็คือ ไปปลูกแปลงโรงเรือนพอเพียงของเราดีกว่า ก็คิดว่าเอาไปรดน้ำผักต่างๆ พืชผักสวนครัวต่างๆ
อืม
และยังมีส่วนหนึ่ง เอาไปใช้ในห้องน้ำของอุปโภคด้วยต้นครับ
นั่นแสดงว่าถ้าเรามีโครงการปลูกผักเราอยู่แล้วน้ำเนี่ยก็คือเรียกว่าน้ำฟรี
ครับ
ค่ะ
นั่นเอง
น้ำฟรีนั่นเองครับ
เอาน้ำจากที่เราต้องใช้อยู่จาก
ครับผม
กระบวนการที่อาจจะเป็นกระบวนการด้านอื่น
ครับ
เอาไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้แทน
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่อันตรายครับเอาน้ำพวกนี้ไปรด
ไม่อันตรายครับ เราลองเทสดูแล้ว ปรากฏว่าผักโอ้โหงอกเงยงดงามมากครับ
นี่ผักจากน้ำแอร์
<laughs> ครับ
จากโรงงานเราเองนี่เอง
จากโรงงานเราเอง
ก็เงินไม่หมุนหมุนออกไปไหนเลยนะฮะอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไหนนะครับว่าด้านหน้าโรงงานมีสนามหญ้าเยอะทั้งรถหญ้าด้วยรถโรงเรือนของเราด้วย
แต่แปดร้อยลิตรนี่ต่อวันนี้ก็ยังเหลือ
ครับ ครับ
เอาไปใช้ในห้องน้ำต่อได้
ได้ใช่ครับ
ไปใช้ในน้ำส่วนไหนบ้างครับ
ใช้ในน้ำล้างมือ น้ำที่กดในห้องน้ำที่เป็นชักโครกเป็นปัสสาวะครับผม
อ๋อที่ชักโครก นี่ถ้าเกิดว่าเข้าสู่คอนเซ็ปต์ในการประหยัดโครงการดีๆแบบนี้ตัวพนักงานเขามีบทบาทส่วนร่วมตอนไหน
อ่าน้องๆที่ที่มีส่วนร่วมนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากน้องๆที่เรา อ่ามีความชอบในการที่เราอ่าปลูกผักนะคะ แล้วก็
ครับ
อ่ามาจากจิตอาสานะคะ ที่เขามีความสนใจในเรื่องของการปลูกผักค่ะ ก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
STARFLEX เนี่ยผมเห็นเลยว่าจุดเด่นก็คือว่าจุดเริ่มต้นโครงการ
ครับ
เรื่องการสร้างจิตอาสาเนี่ยเริ่มจากฝ่ายบุคคล
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วทำเป็นตัวอย่างเล็กๆแล้วคนก็เลยสนใจขยายผล
ใช่ครับ
ค่ะ
ไป
ขยายผลไปใช่ครับ
แล้วนอกจากโครงการสองตัวนี้แล้วมีโครงการอื่นอีกไหมฮะ
ก็จะมีโครงการตลาดนัดปันสุขนะคะ ก็คือมันต่อยอดมาจากการปลูกผัก ทีนี้การปลูกผัก
ครับ
ค่ะ เราก็จะมีทั้งปลูกผักที่รับประทานนะคะ ผักที่เป็นสมุนไพรนะคะ เราก็มีโครงการทำตลาดขึ้นมา เพื่อที่บางทีเราปลูกผักเนี่ยเรารู้สึกว่าเราปลูกเยอะแล้ว เราจะทำยังไงให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมหรือมี
ครับ
เข้ามาช่วยในเรื่องของการปลูกผัก เราต่อยอดโดยการสร้างตลาดปันสุขขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆที่เขามีการเรียนรู้จากโครงการปลูกผักที่เราสอนนะคะ รวมถึงโครงการที่เราใช้ผักสมุนไพรของบ้านเราเนี่ย ให้เขามีโอกาสที่จะไปเรียนรู้ในการทำ น้ำยาอเนกประสงค์ใช้เองนะคะ น้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวที่ที่ผลิตมาจากสวนผักของเราเองนะคะ
อืม โอ้โห
สร้างอาชีพต่อยอดให้เขาได้อีก
ค่ะสร้างสร้างอาชีพให้นะ
ครับ
นี่อันนี้เหมือนโอท็อป
คะซึ่ง
<laughs> ประมาณ
ในชุมชน
ใช่
นั้น
เราเลย
ค่ะ สิ่งที่เราให้นะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะเอาความรู้ที่เราได้เนี่ยค่ะไปต่อยอดโดยการไปทำผลิตภัณฑ์ของเขาเอง เป็นแบรนด์ของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราเราสอนแบบเราไม่ปิดเลยฮะ
เราสอนเขาไม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ปิดกั้นเลยครับเขาจะได้ความรู้ไปติดตัวเป็นวิชาชีพเขา
คือบริษัทให้เลย
ให้เลยครับให้เลยตอนแรกๆเนี่ยให้ให้ความรู้เขาก่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้เขาก่อนพอเขาทำเป็นเนี่ย
ครับ
แรกๆเนี่ยเราเอามาให้หมดเลยนะครับแจกแจกน้องๆแต่ละแผนกฝ่ายไม่ว่าจะเอาผักบุ้งมาผัดเป็นผักบุ้งไฟแดงทาน
ค่ะ
ฮะ
ผักโปยเล้งผักกาดขาว พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเริ่มทำเป็นแล้วเนี่ยเขาค่อยไปต่อยอดสอนให้กับชุมชนบ้านเกิดเขา เราให้หมดเลยครับ
อืม
ให้อย่างเป็นระบบนะครับมีการจัดสรรหลังๆเนี่ยน้องๆเนี่ยสนใจกันมากครับผม
เงินเอาจากไหนครับเพราะโครงการเหล่านี้ต้องใช้เงินแน่นอน
ครับเอามาจากบริษัทส่วนหนึ่ง นะครับหลังๆเนี่ย แทบจะไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์หมุนเวียน
ครับ
บาง บาง บางส่วนก็เอาไป
ค่ะ
ขายในราคาถูกที่ตลาดนัดปันสุขเหมือนที่น้องนงพูด
ค่ะ
ครับ
สิบบาท ห้าบาทก็ให้ไป
เราขายในราคาย่อมเยา
บริษัทสนับสนุนส่วนหนึ่งใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ที่ผมถามตรงนี้เพราะว่าอยากให้พวกเราเห็นว่าการทำโครงการแบบนี้เนี่ยทุกคนชอบตั้งหลักคิดว่าต้องใช้เงินเยอะ
ใช่
ครับ
ผู้บริหารบางคนก็มีความกังวลว่านี่คือ การลงทุน
ครับ
แต่เห็นไหมครับว่าอย่างของที่ STARFLEX ก็คือแน่นอนต้องมีหย่อนไปก่อน
มีบ้างใช่นิดเดียว
แต่สุดท้ายมันก็จะมีการหมุนกลับมาในรูปแบบของรายได้จากการที่มีผลผลิต
ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญที่ผมชอบก็คือตัวพนักงานเอง
ครับ
มีอาชีพติดตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็รู้อยู่ยุคนี้
ครับ
บางทีวันหนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรต้องออกจากงานหรือว่าเกษียณอายุ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเรามีความรู้พื้นความรู้ที่บริษัทเคยให้เรา
เคยให้เรา
เราก็ยังสามารถไปต่อยอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีชีวิตต่อไปได้นะครับ
ใช่ ต่อไปได้อย่างพอเพียงเลยสบายเลยครับ
แล้วตอนนี้สอนทุกอย่างพนักงานเป็นหมดแล้ว แล้วถ้าเขาไม่อยู่กับเราจะเป็นยังไงครับ
คิดว่าไม่น่ามีครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยผมผมสอนเสมอเลยจริงๆน้องๆพนักงานทุกคนเนี่ยต้องต้องผ่านผ่านให้ให้ผมเนี่ยดูแลก่อน
ครับ
ผมจะไป orientation ผสมนิเทศน้องๆเขาหมดเลยแค่สอนเขาเสมอว่าเบื้องต้นที่มาเป็นอยู่กับเราในครอบครัว STARFLEX เนี่ยต้องมี ดี เอ็น เอ ของคำว่า Spirit ก่อน ก็คือเรื่องของจิตสำนึกความเป็นคนดีมีศีลธรรม
อ่า
และที่สำคัญต้องประพฤติตนเป็นให้เกิดตัวอย่างหรือมีคุณค่ากับสังคมและครอบครัว
ครับ
ก็พยายามปลูกฝังให้เขาปัจจุบันนี้นะครับ ลูกเขาหลานเขาพี่น้องเขาเนี่ยก็มาฝากเรียนกับเรา มาฝากทำงานกับเรา เรายินดีรับหมดเลย
อ๋อ นี่แสดงว่าการทำดีแบบนี้เนี่ยมันลามลุกลามความดีไปถึงญาติพี่น้องครอบครัวของเขาด้วย
ครับ ใช่ครับหลายๆท่าน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเวลาเราอยากจะได้พนักงานใหม่ๆ
อืม
การมาจากคนที่มีความคิดหรือว่ารู้ว่าที่นี่เป็นยังไงก็จะง่าย
ครับ ง่ายมาก
ที่จะเข้ามาและปรับตัวได้ง่ายกว่า
ครับ แค่บอกว่าขาดอะไรเท่านั้นแหละน้องๆเขาก็ไปหาพนักงานมาให้เต็มกันหมดเลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเป็นครอบครัวก็คือที่ผ่านมาเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่าที่ผมอยู่มานะครับ เกินสิบปีเนี่ย น่าจะเกินสิบคู่ก็คือแต่งงานกันและกัน แล้วก็มีสวัสดิการให้
หมาย
แต่งงานกันและกันมีลูกก็มาเรียนที่นี่
เหมือนว่ากลายเป็น community แล้วแหละ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะความสัมพันธ์เรา
ใช่
หลายคู่มาก
ระดับของพนักงานกลายเป็นครอบครัว
ใช่ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนด้วย
ใช่ครับ
เคยคิดไหมครับว่าถึงวันหนึ่งเราอาจจะต้องทำเอาสิ่งของที่เราผลิตได้เองเนี่ยออกไปขายข้างนอก
ครับ
อ่าเราอยากที่จะเอาไปแบ่งปันกับคนที่เขาได้โอกาส หรือสิ่งที่น้องๆเขาได้รับความรู้ไปแล้วอะค่ะ สิ่งที่เขาตอบกลับมากับเราก็คือเขาอยากปันความรู้ของเขาไปให้กับชุมชนข้างๆบ้านเรา เพื่อที่จะต่อยอดความรู้ให้กับชุมชนเนี่ยเขาจะได้ไปเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ
อื ม
ยิ่งช่วงสถานการณ์อย่างเงี้ยน้องๆก็จะถามว่าพี่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปออกบูธสอนเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีที่ไหนที่เขาอยากให้เราไปเผยแพร่ความรู้ตรงนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้โรงงาน เป็นครอบครัวของพนักงานเป็นญาติพี่น้องที่ที่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้จากบริษัทเนี่ยจากความรู้จากงานอาชีพที่ทำนะคะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือโรงบริษัทให้ในสิ่งที่เขาสามารถไปให้คนอื่น แล้วมันรู้สึกอิ่มทั้งเราแล้วก็อิ่มทั้ง ผู้รับทั้งผู้ให้อะค่ะเขาอยากเป็นทั้งเขาได้สิ่งที่เขารับเขารู้สึกอิ่มอิ่มแต่เขาถ้าเขาเป็นผู้ให้เขาจะมีความสุขมากกว่าสิ่งที่เขาได้รับอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้องๆจะ
ผู้รับผู้ให้
คือ
ตอบกลับมาแบบนี้
คืออิ่มกว่า
ค่ะ
ครับ
ผมว่ามันคือเหมือนกลยุทธ์ที่เราฝัง
อา ปลูกฝังไว้
อะไรไว้สักนิดหนึ่งตั้งแต่เป็นเป็นเมล็ดเล็กๆพอผ่านเวลาเนิ่นนานไปเนี่ยเขาเหมือนทำเป็นอัตโนมัตินะ
นิดหนึ่ง ครับ เพาะบ่ม
ค่ะ
ใช่ ๆ ๆ
น้องๆที่มาเรียนกับเราอะนะคะสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาได้รับแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะเป็นผู้ให้
ครับ
ด้วยเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้เนี่ยมันมันมากมายมากเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ค่ะไปต่อยอดในเรื่องของอาชีพหรือถ้าเขาเกษียณอายุไปแล้วบริษัทให้เขาแบบยั่งยืนเขารู้สึกขอบคุณแล้วก็แบบโอกาสที่เขาได้รับตรงนี้ค่ะเขาภูมิใจแล้วก็อยากที่จะบอกต่อ
อืม
ว่าเขามาอยู่ที่นี่แล้วมันมีความสุขแบบนี้ค่ะ
ความสุขจริง
เวลาที่องค์กรทำดีแบบเนี้ย
ๆ ครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นองค์กรที่คนอยากจะทำงานมากกว่า
ครับ
การที่มาพูดถึงเรื่องรายได้
ใช่ครับ
หรือว่าชื่อเสียงในด้านอื่นๆ
ใช่ครับใช่
เพราะสุดท้ายความสุขในการทำงานความสุขในที่ทำงานเป็นเรื่องที่คนอยากได้มากกว่า
อยากได้มากที่สุด ใช่ครับ
ก้าวต่อไป
ครับ
จะไปในทางทางไหนบ้างครับ
ยกระดับเรื่องของ เขาเรียกว่าง่ายๆว่าความสุขอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับ เรื่องของคุณธรรมเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีตรงนี้เป็นพื้นฐานเนี่ยเราไม่สามารถดูแลน้องๆได้ ไม่สามารถดำรงชีวิตดำรงตนกับสังคมและครอบครัวได้
ครับ
ก็อยากจะเป็นองค์กรต้นแบบหรือว่าใครๆคิดถึงอยากจะทำงานนะครับ สมมติจบมาเนี่ยอยากจะคิดถึงที่เราที่แรก แต่ไม่อยากให้คิดถึงเป็นเรื่องของตัวเงินสวัสดิการ แต่อยากให้เห็นเป็นว่าเป็นองค์กรที่คิดถึงว่าอยู่กับเราแล้วทำงานกับเราแล้ว สามารถฝากชีวิตได้ดูแลทั้งครอบครัวและตัวเขาไปยันแก่จนเฒ่า
อืม
นั่นคือองค์กรแห่งความสุขนั่นเองครับ
ครับแล้วคุณอารยาครับถ้าอยากจะพูดให้คนอื่นฟังว่าเราอยากให้คนอื่นมองตัวเองแล้วอยากจะเริ่มต้นด้วยการมีไม่ว่าจะเป็นจิตสาธารณะหรือว่าจะมีจิตอาสาเพื่อให้คนอื่นเห็นเป็นแนวทางเล็กๆก็ได้ว่าถ้าเขาอยากจะเริ่มในฐานะที่เราก็เป็นมือปฏิบัติมาก่อนจะแนะนำเขายังไงฮะ
ครับ ครับ
เรามีความรักในองค์กรนะคะเราเราซึมซับสิ่งที่ผู้บริหารส่งมอบมาให้เราคือซึมซับตั้งแต่ตอนที่เข้ามารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้มันมากกว่าเอ่อเงินเดือนที่เราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้โอกาสต่างๆที่เราได้รับมาซึ่งมันส่งต่อไปกับครอบครัวของเราอะค่ะเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเราได้มาเนี่ยมันรู้สึกเราอยากจะบอกคนอื่นว่าองค์กรไม่ได้ให้คุณแค่เงินเดือนแต่เขาให้ความความเป็นครอบครัวเหมือนบ้านหลังที่สองของเราแล้วซึ่งมันมีความสุขมากอะค่ะถ้าสมมติว่าคุณมาอยู่ที่องค์กรนี้แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
เราไม่คิดที่จะไปไหนจากที่นี่ ที่นี่คือบ้าน คือครอบครัวของเราเอง
ครับผม
คือไปดูเลยนะครับ นวัตกรรมนะครับ เขาลด ลดน้ำด้วยน้ำที่ไม่ได้มาจากน้ำประปา
ครับผม
ค่ะ
ไม่ได้ไปสูบน้ำจากคลองข้างๆนะฮะ
ครับ
เอาจากกระบวนการผลิตซึ่งมีตั้ง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลิตร
ครับผม
และที่สำคัญเนี่ยยังมีการสร้างงาน
ครับ
สร้างอาชีพให้กับพนักงานด้วยผมว่าน่าสนใจ
ใช่
และผมเองก็อยากไปดูด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ข้อมูลมากกว่านี้ แล้วไม่สะดวกไม่มั่นใจก็ติดต่อมาที่ศูนย์คุณธรรมได้นะครับ สำหรับกรณีศึกษาตอนนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็เชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็จะได้ประโยชน์กับพวกเราไปด้วย หลังจากที่ได้คุยกับ ผู้บริหารนะครับ ก็เห็นเลยว่าเออโครงการดีๆหลายๆอย่างเนี่ยริเริ่มเกิดจากฝ่ายบุคคลทั้งนั้นเลย
ครับ ความสำเร็จแบบนี้มันจึงทำให้เราได้ค้นพบ ตัวอย่างดีๆที่เกิดขึ้นในบริษัท
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยการส่งเสริมเรื่องความดีหรือคุณธรรมเนี่ย มันต้องไปเปลี่ยนที่พฤติกรรมของของคนในองค์กร
อืม
วันนี้เรามีตัวอย่างดีๆแล้วตัวอย่างดีๆเหล่านี้เราควรจะให้เขาได้มีโอกาสที่จะได้พูดถึงความสำเร็จของเขาและความภาคภูมิใจที่เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเขาเอง แล้วเอาตัวอย่างดีๆแบบนี้ไปแชร์โชว์เชื่อมให้กับคนอื่นที่อยากจะทำได้เหมือนเขา
นี่แหละครับ แชร์โชว์เชื่อม เดี๋ยวไปดูตัวอย่างคนต้นแบบของ StarFlex กันครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งเป็นคนต้นแบบของทาง StarFlex ก็อยู่กับผมนะครับ ก็คือคุณจอยกับคุณปีนะฮะ เรามีอะไรบ้างที่เป็นผลผลิตจากโครงการที่เราได้ทำที่ StarFlex
ค่ะเราก็มีผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทเรานะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ที่เราได้เรียนรู้จากอาจารย์นะคะ ที่มาสอนให้กับพวกเราที่บริษัทนะคะ เราก็เอา ความรู้ที่ได้นะคะ มาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
น้ำยาตัวนี้นะคะ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะใช้สำหรับ
อืม
ล้างจานก็ได้นะคะ ใช้ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ล้างรถก็ได้ ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะในเรื่องของลดค่าใช้จ่ายขององค์กรของเรานะคะ จากที่เคยแบบ มีค่าใช้จ่ายเรื่องของการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ใช้สารเคมีเยอะๆนะคะ ก็มาใช้ตัวนี้ก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงค่ะ
โดยปกติที่โรงงานเราก็ต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาใช้
เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือลดค่าใช้จ่ายลงค่ะ แล้วก็แม่บ้านก็จะไม่ได้ใช้สารเคมี นะคะ ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของเขาด้วยค่ะ เป็นผลิตผลจากโรงเรือนพอเพียงเช่นเดียวกันนะคะ เป็นน้ำยาน้ำมันเหลืองนะคะ
อืม
ที่ทำมาจากขมิ้นนะคะ
ครับ นี่จะปลูกขมิ้นด้วยเหรอฮะ
ขมิ้นก็มีนิดหน่อยนะคะส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นอัญชันนะคะกับตะไคร้นะคะ
ครับ
แต่อันนี้ก็คือเอามาเป็นส่วนผสมในการทำน้ำน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวค่ะ
เวลาพนักงานอยากใช้นี่เขาสามารถหยิบกลับบ้านได้เลย หรือว่าเขาต้องจ่ายเงินเปล่าฮะ
ตัวนี้เรามีจำหน่ายนะคะ ที่ตลาดปันสุขของเราค่ะ แล้วก็มีการส่งเสริมนะคะที่โรงงานนะคะให้มีกลุ่มในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะออกจำหน่ายแต่ส่วนใหญ่พนักงานก็คือจะมาซื้อในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ
อันนี้ขวดสักประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ที่เราขายอยู่ก็ขวดประมาณสิบบาท
สิบบาทเองนะฮะ
ค่ะถ้าเป็นตลาดข้างนอกก็จะแพงกว่านี้
คือมีคนเหมาไปขายข้างนอกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้
ค่ะตอนนี้มีติดต่อมาแล้วนะคะ
โอ้ ผมถึงบอกไงว่าเวลาเราผลิตอะไรได้ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็เกินการใช้เองละ ก็เป็นโอกาสในวันข้างหน้าอาจจะเป็นช่องทางการสร้างรายได้กับน้องๆพนักงานก็ได้นะฮะ
ในส่วนของผมนะครับก็จะ มีผักนะครับผักจากโรงเรือนพอเพียงนะครับ
ครับ
ที่เบื้องต้นแล้วเราก็ได้ใช้จากน้ำแอร์เป็นเป็นตัวไปรดน้ำผักนะครับก็
อ๋อ
ที่ที่โรงเรือนพอเพียงเนี่ยเราก็จะมีปลูกผักบุ้งผักกาดผักกวางตุ้งมะเขือพริก แล้วก็เราก็จะทำเป็นเป็นเนินเนินหนึ่งเรียกว่าเนินต้มยำนะครับ
เนินต้มยำแหมน่าสนใจฮะ
ครับผม ก็เราจะปลูกทุกอย่างที่เอาไปใช้ปรุงเป็นต้มยำครับอ่ายกเว้นพวกพวกวัตถุดิบที่เป็นปลาเป็นไก่พวกนั้นนะเราเราเราก็ไปหาซื้อเอาจากตามตลาด
<laughs> เราไม่มีให้ผมก็เลยจะถามเลยว่าถ้ามันจะต้องมีต้มยำมันต้องมีตรงนั้นไง
อ่าครับอ่าก็จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด อ่าส่วนประกอบต่างๆครับที่ใช้ใช้ในการต้มยำทำทำทำต้มยำเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยเราปลูกตรงนั้นแค่เนินนั้นเนินเดียวเลยส่วนที่เหลือแปลงอื่นก็จะเป็นปลูกผักปลูกถั่วปลูกบวบอะไรพวกนั้นนะครับ
แล้วอย่างวัตถุดิบ พวกนี้นะฮะที่เอามา
ครับ
พืชผักต่างๆพนักงานมีสิทธิ์เข้าไป เอากลับบ้านไหมฮะ
เอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับอ่า พวกผักพวกเนี้ยเราก็จะปลูกแล้วก็เอาไปทำเป็นอาหารกลางวัน ให้กับพนักงานที่โรงอาหารนะครับ
ครับ
ในส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยา ครับผมที่ตลาดปันสุขครับ
อืม คือตลาดเราเองนี่แหละก็จะเป็นศูนย์รวมของผลผลิตที่เกิดจากในโรงงานเราเอง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ได้เงินเล็กน้อยมาหมุนเวียน
ใช่ใช่
ให้เกิดกิจกรรมดีๆ
ใช่ครับ
ผมว่าคอนเซ็ปต์นี้ work มาก อันนี้มันเกี่ยวอะไรกันครับเนี่ยลืมถามไปเลยฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกระปุกออมสุขนะคะ ก็คือได้จากแกนกระดาษที่เหลือใช้นะคะปกติเราจะ
ใช่
ครับ
ทิ้งนะคะ ก็คือเป็นเศษ เศษขยะไปทิ้งไป แต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้เศษขยะพวกนั้นนะคะ กลับมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องทิ้งนะคะก็เลยกลายมาเป็นกระปุกออมสุขนะคะ
อืม
กระปุกออมสุขอันนี้นะคะ สามารถส่งต่อก็คือให้กับพนักงานให้กับครอบครัวของพนักงานได้ค่ะ
อ๋อ
ครับอ่าส่วนส่วนกระปุกตัวนี้นะครับเราเราไม่ได้ขายเราทำเพื่อแจกเลย นะครับก็คือเราไม่ได้ลงทุนอะไรเราใช้ของที่มีอยู่นะครับอันนี้ก็มาจากไม้พาเลทเศษไม้พาเลทอันนี้ก็มาจากแกนกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็น
ครับ
เป็นฝา
ค่ะไม่ใช้เหมือนกัน
ฝาฝาปี๊บ
ปะปี๊บ
ฝาปี๊บครับก็คือหลังจากใช้งานเสร็จแล้วก็ทิ้งก็มาประกอบกัน
ครับ
มันก็ได้เป็นกระปุกความสุขมาครับ
ลงตัวพอดี
คือตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ
ค่ะทุกอย่าง
StarFlex เนี่ยขยะไม่เหลือเลยนะฮะเพราะว่า เขาเล่นเอามาทำทุกอย่างหมดเลย ก็เป็นเรื่องดีนะ เราเอาสิ่งที่เหลือใช้มาทำให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ
แล้วก็การที่เห็นกระปุกนี้มันนึกถึงตอนวัยเด็กด้วย รู้จักเริ่มต้นการออมเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ ผมว่าโครงการดีๆแบบนี้บริษัทไหนที่สนใจสามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้
ยินดีเลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณจอยและคุณปีมากนะครับที่มา
ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เล่าสู่กันฟัง ผมว่า พนักงานเห็นแบบนี้ที่ไหนก็คงอยากได้ แล้วก็อยากเรียนรู้ว่าเป็นอาชีพติดตัวเราไปด้วยนะครับ
ครับ
แม่วันนี้ผมก็ได้ผักได้ของใช้ไปใช้ที่บ้าน
อืม ครับ
แม่มันน่าภาคภูมิใจตรงที่ว่านวัตกรรม ของบริษัทเกิดขึ้นด้วยน้ำมือของคนในบริษัทเอง แล้วเขาทุ่มเทมากนะครับ
ใช่ฮะ
จากการที่เขาพูดเนี่ยเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ ผมว่าแบบเนี้ยศูนย์น่าจะมีแรงขับเคลื่อนเพื่อจะเอาองค์กรเหล่านี้ไปเป็นตัวอย่างได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ครับ นี่นี่นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลยเป็นภารกิจของศูนย์คุณธรรมนะ
ครับ ครับ
ภารกิจของศูนย์คุณธรรมคือเราค้นหา ความรู้ดีๆแบบนี้ตัวอย่างดีๆแบบนี้องค์ความรู้ดีๆแบบนี้แล้วมาขับเคลื่อนสังคม
ครับ
สังคมไทย ให้ไปสู่สังคมที่มีคุณธรรมให้ได้
ครับ
ตัวอย่างดีๆเล็กๆแบบนี้มีอยู่มากมายในสังคมไทยแต่เราไม่ได้มีพื้นที่ได้มาแชร์โชว์แบบนี้
ครับ
โดยโดยส่วนใหญ่คนที่ทำมิติด้านแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีพื้นที่ในข่าวอยู่แล้วโดยปกติ
ครับ
เพราะนั้นหน้าที่เราก็คือเอาเอาของดีเอาความดีงามต่างๆที่แต่ละคนแต่ละกลุ่มต่างๆเล็กๆทำอยู่เอามาขับเคลื่อนสังคมด้วยกัน เป็นบทบาทเราอยู่แล้ว
ผมว่า ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้ผมกลับมาคิดเลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะโครงการของ StarFlex เนี่ย เห็นเลยว่า รหัสลับของเขาคือเริ่มด้วยใจนะครับ ให้ด้วยใจ
ใช่ครับ
แล้วไปด้วยใจจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คนที่ติดตามชมอยู่เนี่ย ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ศูนย์คุณธรรมได้เลย
ได้เลยฮะ
พี่ พี่ก็พร้อมพาไปดูอยู่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูของจริงกันเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณพี่ยงมากนะครับ พี่ยง
ครับขอบคุณครับ
ที่มาช่วยกันไขรหัส ขององค์กรนี้นะครับ StarFlex องค์กรดีๆแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเริ่มได้เช่นเดียวกัน ติดตามรายการไขรหัสองค์กรคุณธรรมกันได้ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับพี่ยงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ